เราชาวพุทธทุกวันนี้แบ่งปันความรักศรัทธาตถาคตออกไปสู่เจ้าที่เจ้าทางพระพรหมพระภูมิเทพ นั่นโน้นนี้เยอะแยะไปหมดเลย ในวัดวาอารามเองมีเทพเจ้านั้นโน้นนี้เต็มไปหมดมีไม่ได้ ความมั่นคงในพระเจ้าคืออย่างนี้ นะไม่มีการแบ่งปัน พระองค์เรียก ใช้บาลีว่าอเวจจัปปสาเทนะหรือตถาคเตเอกันตคโตอภิปสันโน อภิคืออย่างยิ่งปสันโนปัสสนะคือความเลื่อมใสเลื่อมใสอย่างยิ่ง ตถาคเตคือ ในตถาคตเอกันตคโตคือหนึ่งเดียว หนึ่งเดียวในตถาคตไม่มีการแบ่งปัน นะนี่คือโสดาบัน ที่เขาจะมีความหยั่งลงมั่นในศาสดาของเขาประดุจเหมือนเสาหินที่ยาว16ศอกฝังลึกลงในดิน8ศอกโผล่ขึ้นมา8ศอกจะไม่หวั่นไหวต่อแรงลมฝนที่มาทั้งสี่ทิศฉันใดก็ฉันนั้น คนที่รู้อริยสัจแล้วมั่นคงกับพระเจ้าแล้วไม่หวั่นไหววาทะของใครในโลก นะมั่นคงมากและผู้นี้ เที่ยงแท้ต่อการปรินิพพาน นะเกิดอีกไม่เกิน7คราวไม่มีภพที่8ของโสดาบัน เป็นผู้ที่ผู้เจ้าประกันแล้วว่าพ้นจากนรกกำเนิดฌานและเปรตวิสัยไม่ต้องไปเกิดในอบายอีกต่อไป นี่เป็นประโยชน์ของความเป็นโสดาบัน นะ